โอเค สวัสดีทุกคนนะครับว่าผมปิ้งเช่นเคย ก็จะวันนี้จะไปเล่น Dinosaur Arcade ผมนะ ก็จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นเป็นเจ้าไทรเซราทอปนะ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อผมนะ ซึ่งตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้ผมนะ นั่นก็คือ นี่ผมนะ เดี๋ยว อ๋อโมเดลไม่โหลดเหรอ อันนี้มาละ ก็คือเจ้า Giganotosaurus ผมนะหรือ Giganotosaurus ก็เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์จากทวีปอเมริกาใต้ผมนะเมื่อราวๆ95ถึง90 ล้านปีก่อน มันมีความสูง 4 เมตรผมนะยาว 13.2 เมตร น้ำหนักราวๆ7 ตัน ก็ถือว่าเป็นไดโนเสาร์กินที่ตัวใหญ่สุดเป็นอันดับ2ของโลกผมนะรองมาจากสเปโนซอรัส แล้วก็เป็นไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่สุดในทวีปอเมริกาใต้ผมนะ ไอ้สมนหัวนี่คือไม่ใช่อะไรผมนะคือเป็นหมวกที่ผมเอามาใส่ให้มันนะ โอเค เราดูที่แอนิเมชันมันเลยดีกว่า การเดิน การวิ่ง การกระโดด การกัด ท่านั่ง ท่าดื่มน้ำ ท่ากินอาหาร เสียงร้องที่หนึ่ง เอ๊ะ อ๋อ อันนี้เสียงร้องหนึ่งเสียงร้องที่สอง เสียงร้องที่สาม ท่าโจมตีสอง ท่าว่ายน้ำ ท่านิ่ง ท่าร่วง ท่าย่อง ท่าย่องอยู่กับที่ ท่านิ่งสอง ท่าพิเศษสาม ท่าพิเศษสอง อันนี้ผมนะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้ตัวผมนะ คนในเซิร์ฟก็ประมาณนี้ ก็ไม่ค่อยเยอะหรอก แล้วก็ใส่ stat ที่จะเพิ่มเลือดไปด้วย แต่ตัวจะวิ่งช้าลงเนี่ย ซึ่ง skin ที่ผมจะเอาไปวันนี้ผมนะ คือเจ้า skin นี้เลย รอก่อนผมนะ skin ยังไม่โหลด โอเค รอ skin โหลดก่อนมา เดี๋ยวผมนะ โอ้ skin ยังไม่โหลดดีเลย มันก็คือ skin ของ Giganotosaurus จาก Jurassic World Dominion ผมนะ ไอตรงนี้ขาดหายไปไม่ใช่ผมก็คือ skin ยังโหลดไม่สดเนี่ยเสร็จแล้ว ก็เป็น skin Giganotosaurus จาก Jurassic World ผมนะ อันนี้ผมแต่งสีผมนะ สีเดิมประมาณนี้ผมนะ ผมมองแล้วมันไม่ค่อยสวยก็เลยเอามาแต่งสีผมนะ โอเคไม่ว่าต่อไปเราไปเล่นกันเลยดีกว่า โอเคมาเกิดละ โอ้ อยู่ที่ไหนวะ อยู่เกาะกลาง มาเริ่มเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่า ตัวเล็กเหมือนกันเนี่ยตอนวัยเด็กเนี่ย โอ้โห มาละ เอ๊ะนั่นมัน ออนิโทมิมัสนี่หว่า กระโดดอย่างสูง เดี๋ยวดู ability ดิ นี่ก็เป็นการวิ่งไวขึ้นผมนะ แต่ว่าจะอยู่ได้ไม่นานอยู่ได้แค่ไม่กี่วินาที ตรงนี้มันจะเป็น เป็นสักอย่างวะใครมรกตเก็บมาเลย ก็จะเอาชีวิตรอดไปเรื่อยเปื่อยครับวันนี้ ดูซิว่าจะรอดหรือไม่ ในนี้มีอะไรบ้างไหม ในนี่เหมือนจะไม่มีอะไรผมอะ แต่จริงพวกตัวเล็กๆก็สามารถเข้ามาหลบได้นะเนี่ย ตรงนี้ โอ้เชิด ลิงมา หลบก่อนหลบก่อน เมื่อกี้มาแบบจะๆเลย เมื่อกี้ลิง ไหนแล้ววะ อันตรายเนี่ยแถวนี้ โอเค เหมือนมันจะไปละ ตกใจเลยเมื่อกี้ เช็ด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  เช็ด มันยังอยู่อ่ะ เดี๋ยวขอนี่ก่อน ไปสักทีดิโว้ยไอ้ลิงบ้า ไปไหนไม่ได้อะตอนเนี้ย จะไปดีวะเนี่ย ก็ต้องหาทางข้ามตรงโน้นผมนะเพื่อไปเก็บอุบาทนะ ไอ้ลิงมันข้ามไปแล้ว อย่านะอย่าเชียวนะแก เราน่าจะไปเอาอุกกาบาตไปได้ผมนะผมระแวงไอ้ลิงเนี่ย งั้นสงสัยต้องโตเองซะละ โอเคภารกิจหาเศษใบไม้6ชิ้น6ใบ ทำภารกิจก็ได้อีกทีเหมือนกันผมนะ ไม่จำเป็นต้องมาทุบอุกกาบาต แต่มันจะช้าหน่อย จะไปไหนดีแล้วเนี่ย จริงคืออยากข้ามตรงโน้นนะแต่กลัวผมกลัวไอ้ลิงอะ คือคนในแมปนี้คือต่อให้เขาจะเป็นสัตว์กินพืชเหมือนกันเขาก็ฆ่ากันถูกไหม แล้วยิ่งผมเป็นสัตว์กินเนื้อนี่คือเขาน่าจะฆ่าผมแน่นอน เดี๋ยวเสียงไปแล้วกันนะ เรา ต่อให้เราจะเป็นสัตว์กินพืชแล้วเราไม่ทำร้ายเขาเขาก็มาฆ่าเราอยู่ดีผมอะ มันเป็นนิสัยปกติของ Dinosaur Arcade โอเค ขอดื่มน้ำก่อน ตอนนี้ก็โตได้ประมาณ22%ละ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีลิงมันโผล่มาเนี่ย โอเคข้ามไปเลยแล้วกัน โอเค อุกกาบาตไหนอยู่ใกล้สุดปะ น่าจะนี่ไออันนนโดนทุบไปละ ฮะ เออช่างมันเถอะ ไปทุบอุกกาบาตกันดีกว่า ตอนนี้ไม่ได้ระแวงนะระแวงไอ้ลิงอะ ไม่รู้เหมือนกันว่า ในที่นี้จะมีผู้เล่นคนอื่นอีกไหม คือต่อให้เขาจะเป็นสัตว์กินพืช ต่อให้เราจะเล่นเป็นสัตว์กินพืชเขาก็มาฆ่าเราอยู่ดีผมนะ ก็ขอภาวนาให้ตัวเองรอดแล้วกันนะ เรานี้หาเก็บอะไรไปเรื่อยเปื่อย ก่อนนั้นยังไม่โดนทุบสินะ แต่หวังว่าตรงนั้นจะไม่มีใคร ผมหวังไว้แล้วนะ มองไม่สูงมาก ถือว่าไกลอยู่เนี่ย วิ่งไปก็ถือว่าน่าจะถึงอยู่ แต่ stamina จะหมด ถ้าเล่นในเซิร์ฟวีมันจะสบายกว่านี้นะ แต่นี้ผมมาเพื่อความสนุก ฝนตกอีก เฮ้ย โอเค ไปทุบอุกกาบาตแล้วกัน วิ่ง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  ตอนนี้แค่อย่าให้มีตัวอะไรมาแง่มันก็พอ โอเควิ่งไปวิ่งไป ตอนนี้โตได้ประมาณ 42% แล้ว เอาจริงไอคลิป Giganotosaurus นี่คือผมอัดไว้นานนะ แต่เผลอไปกดลบ ก็เลยต้องมาเล่นครับผมนะเล่นใหม่ ก็ถือว่า ไม่เป็นไร เราลบไปแล้วก็ต้องมาเล่นใหม่ผมนะ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ได้ทีละอันเนี่ย ปกติเวลากัดใบไม้นี่มันจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่ทำไมนี่ได้แค่ทีละอัน ช่างมันเถอะ โอเคอุกกาบาตอยู่ด้านหน้าผมนะก้อนใหญ่ๆ ตรงนี้มีใครไหมเอ่ย ไม่มีนะ ขอร้องเราว่าอย่ามีเลย ตัวยังเด็กอยู่ เพิ่งโตได้แค่ 48% โอเค เอา โอ้โห โดนทุบไปแล้ว ไม่สิ มันอาจจะรีไปแล้วผมอะ โอ้โห เสียดาย ไม่เป็นไรผมอะ แล้วเราก็ทำภารกิจพวกนี้ให้ตัวเองได้โตขึ้นเลยกันนะ เพราะว่าตอนนี้อุกกาบาตน่าจะไปช่วยเราแล้ว ตอนนี้ก็ 51% แล้ว แถวนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครมาผ่านมาเนี่ย แต่ก็ต้องดูให้ดีผมนะ คนในเซิร์ฟนี้ยิ่งไม่ค่อย คนในแบบนี้ยิ่งไม่ค่อยน่าไว้ใจ อีกกล้วยนะกินเข้าไปเลย เอา กินดิ อ่ะกินเข้าไป ในสองข้องแมปที่ข้างแปลงเนี่ย กีก้ากินกล้วย เดี๋ยวนะ ด้านหน้ามี ด้านหน้ามีแต่ว่า ไอ้ระเบิด อย่ามาเข้าใกล้แล้วกันนะ จริงถ้าจะเก็บไปขายก็เก็บไปได้นะแต่ไม่ค่อยอยากเก็บเท่าไหร่ ตรงโน้นมีอุกกาบาตจะตกอยู่แต่ อยู่โคตรไกลเลย แล้วถ้าผมไปตรงนั้นคือผมตายแน่ผมนะ อยู่แถวนี้ก็ใช้ชีวิตไปก่อนแล้วกันนะ ให้ตัวเองโตสักหน่อย ไม่ดีกว่าเดินทาง โอเคหาเศษใบไม้8ชิ้น สิ8ใบ มา 58% ก็ถือว่าตอนนี้ก็โตใหญ่อยู่นะ แต่ว่าตัวยังอ่อนแออยู่ โอ้ย อะไรแล้วนะ ทำไมตัวมันดำๆ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม มีสไปโนอยู่ตรงโน้น เต็มสองตาเลย โอ้โหไม่ใช่แค่สไปโนกีก้าตัวใหญ่ก็มา อย่านะอย่านะ เขาเห็นเราไหมเนี่ย อย่านะนาย นายใจเย็น นายอย่าทำร้ายฉันนะ ภาวนาอย่างเดียวคืออย่าให้เขาเห็นเรา ตอนนี้ อยู่ ตอนนี้รู้สึกระแวงหมดแล้วเนี่ย ฝั่งโน้นก็มีกีก้ากับสไปโน สไปโนตัวนั้นน่าจะโดนกีก้าขนาดใหญ่ตัวนั้นฆ่าไปแล้วผมนะ ถ้าที่ผมคิดนะ เราจะไปอยู่ใส่แถวไหนดีวะเนี่ย แถวนี้ก็ไม่ปลอดภัย ตอนนี้เดินทางต่อแล้วกันนะ แล้วก็ต้องระแวงตลอดด้วยไอ้เหี้ย กีก้าจะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้ หาเศษใบไม้3ชิ้นนี่ ตอนนี้ก็โตได้ประมาณ 67% แล้ว ถ้าในทุกอุกกาบาตนี่คือผมน่าจะโตนานแล้วเนี่ย แล้วไม่ต้องมาระแวงแบบนี้ ฮะ นั่นมี ซากใครสักคนหนึ่ง แถวนี้มีคนเหรอวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีคนไหมผมนะ แต่เราเจออาหารแล้วขอกิน โอ้ shit โอ้ my god นั่นอะไร มันคือ เชียละ โอ้ยโอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอย่าไปยุ่งกับฉัน อย่าไปยุ่ง โอ้ยอะไรวะเนี่ย มาดิมา มาเลย ไอ้ลิงเหรอลิงเหรอลิงเหรอ ลิงแล้วไงลิงแล้วไงฮะ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เรียบร้อย เกมจนได้ ก็ต้องเข้าใจหน่อยคือผมยังตัวเล็กอยู่อะผมอะ ถ้าผมโตเต็มวัยนี่คือผมฆ่าพวกเขาได้สบายเลยเนี่ย แต่เราตัวเล็กอยู่ไง แต่เมื่อกี้เราก็ลดเลือดมันได้ไปเยอะอยู่นะ โอเค เราเกิดจุดไหนแล้วเนี่ย โอ้โห เกิดจุดนี้เลย มีเสียงอะไรกันเลยเนี่ย เอาไงดีละทีเนี้ย อาหารก็ไม่ได้กิน แถมยังมาตายอีก โอ้ เนี่ยผมอะ ชีวิตของ Dinosaur Arcade จะประมาณนี้แหละก็คือพวกสัตว์กินพืชนี่คือมันจะดิบเถื่อนมากๆผมอะ เรียกว่าใช้ชีวิตลำบากมากใน Dinosaur Arcade นะ โอเค เอาเป็นว่า ตอนนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะ ก็เดี๋ยวนะขอหาที่ปิดคลิปดีๆก่อน เดี๋ยวขอหาที่มาสับปิดคลิปดีๆก่อนแล้วกันนะ เพราะตอนนี้คลิปก็ยาวแล้วประมาณ18นาที นี่แล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้ผมสำหรับเล่นการเล่นเจ้า Giganotosaurus ผมนะเดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาต่ออีกผมนะเดี๋ยวขอเล่นรอบนอกซะก่อน ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยผมนะ หรือถ้าใครชอบมากก็กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเรา ซึ่งวันนี้ผมกับเจ้า Giganotosaurus ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายเพื่อนสิลูก